โ์มาบอกต่อค่ะนั่นก็คือ A W L โคโรสตุ้มพั i ไลซีชนิดเม็ดตัวนี้เลยค่ะทานเพียงเม็ดเดียวนะคะได้ถึง3คุณประโยชน์เกิดขึ้นมากทานช่วยให้เจริญอาหารและบำรุงก,กระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะอยากมาไหมคะอยากมามากเลยค่ะโครสตุมหรือน้ำนมเหลือง1เม็ดอุดมไปด้วยสาร ของเด็กและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทําให้ไม่ป่วยง่ายและยังมีไลซีลกนกรดอะมิโน,โนโปรตีนสําคัญต่อร่างกายช่วยในการจเจริญเติบโตและ,จะเจริญอาหารด้วยค่ะตัวนั้นเองนะคะให้น้องนิกกี้ลองทานมาสักพักแล้วค่ะซึ่งเห็นผลที่ดีขึ้นมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการจเจริญอาหารสุขภาพแข็งแรงและในเรื่องภูมิคุ้มกันต่างๆค่ะอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือน้องมิกกี้เองเป็นเด็กที่แพ้ยุงค่ะตอ oh, <wow. S 1> นน้ำเหลือง เข้าไปเสริมให้เขานะคะหลังโดนยุงกัดแทบจะไม่พบอาการแสบเมื่อก่อนเลยดังน้นลูกบ้านไหนที่ป่วยง่ายป่วยบ่อยพุงต้านทานไม่ดีน้ำเหลืองไม่ดียุงกัดทีถาเป็นตุ่นลายแนะนำโครรสตุ้มตัวนี้เลยค่ะประโยชน์ของเขายังไม่หมดนะทุกคนตัวนี้ยังช่วยเสริมกระดูกและฟันที่แข็งแรงได้ด้วยดังนั้นแม่แม่คนไหนกังวลเรื่องส่วนสูงของลูกอยู่ก็สามารถทานตัวนี้ช่วยเสริมควบคู่ไปกับการทานอาหาร ครบหมูออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอได้ด้วยค่ะก่อนที่แนจะให้น้องมิกกี้ได้มาทานตัวนี้นะคะก็ได้มีการศึกษาข้อมูลมาแล้วค่ะว่าโคโรซุ่มของออสเตรเลียตัวนี้นะคะสกัดมาจากฟาร์มที่มีระบบการเลี้ยงที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะการผลิตนะคะได้มาตรฐานไม่ใช้ยาปฏิชีวนะหรือการเร่งฮอร์โมนค่ะมีงานวิจัยรองรับ ้มหรือเคียวก็ได้ที่สําคัญไม่มีน้ําตาลด้วยค่ะดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าทานแล้วจะฟันผุหรืออ้วนเลยค่ะเรียกว่าประโยชน์ถูกใจแม่เต็มๆส่วนรสชาติก็โดนใจลูกสุดๆไปเลยค่ะตัวนี้ผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการมี GMP และเลขออยไทยและออสเตรเลียมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะคอร์สส้มจึงเหมาะกับทั้งกลุ่มเด็กกลุ่มผู้ใหญ่ ไัยทำงานและผู้สูงอายุเลยค่ะส่วนในกลุ่มคุณแม่หลังคลอดนะคะสามารถทานเพื่อบำรุงหน้ากายได้เช่นกันค่ะหากใครสนใ,หสใจหามาลองทานนะคะก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านนี้ได้เลยค่ะวันนี้เราสองคนนะคะก็จะต้องบายบายไปก่อนแล้วนะไว้ครั้งหน้ามีไอเดียไหนเด็ดอีกนะคะเราจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่ออีกค่ะ